สวัสดีค่ะ ได้เวลาพบกับคณิษฐาลมฟ้าอากาศกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้วันที่ 15 บ้านเราตอนบน ฝนยังตกชุ่มฉ่ำอีก 1 วันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ 16 ไปจนถึง 20 ตุลาคม ฝนลดลงนะคะ แต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ขณะที่ภาคใต้ค่ะ ยังมีฝนตกหนักบางแห่งเกิดขึ้นได้นะคะ ดังนั้นต้องขอให้คุณผู้ชมบริเวณภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มค่ะ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมค่ะ เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้ตอนล่าง และอ่าวไทยตอนล่างนะคะ ขณะที่มีลมตะวันออกพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะสำหรับทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นต้องขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองตลอดช่วงค่ะ